ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องบ้านหนองยูง บ้านพระลานชัย ครับพี่น้องจังหวัดหนองแวงพี่น้องเพื่อนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอ้ยก่อน ไปตามผมเพิ่งแล้วเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ เอากราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านหนองยูงครับบ้านพระลานชัยพี่น้องตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องนักแสวงบุญที่เคารพทุกทุกท่านครับที่เดินทางมาร่วมงานประจำปีในวันคล้ายวันมรณภาพ พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูศิลวิบูลย์ นะครับ พี่น้องมาเป็นเจ้าภาพต้นดอกไม้เงินในงานประจำปีเมื่อนี้ นะฮะตลอดจนถึงพี่น้องที่น้องแค้นแฟนหมอลำผู้มารอชมการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ เสียงจากเวทีทำการแสดงสุดยอดคอนเสิร์ตลำเรื่องตะกอนน้ำนองขอนแก่นหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยลำเรื่องตะกอนน้ำนองขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคามก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปครับกราบขอบพระคุณคณะผู้นำชุมชนคณะกรรมการผู้จัดงานท่ายกท่ายิกาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่พร้อมทั้งพี่น้องชาวบ้านหนองยูงทุกทุกท่านที่ให้โอกาสกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทำสัญญาไว้ข้ามปีครับได้มีโอกาสมาพี่น้องเมื่อนี้หลังจากเมื่อคืนทำการแสดงอยู่งานนี้อำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นครับเลิกตีสอง มาหอดพี่น้องแต่ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าได้ขออนุญาตติดตั้งเวทีตั้งแต่เช้า นะครับก็ได้รับการต้อนรับและก็อำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีจากทางคณะกรรมการผู้จัดงานทายกทายิกานะครับพี่น้องชาวบ้านหนองยูงของเรานะครับโดยเฉพาะคณะผู้นำทุกๆท่านต้อนรับขับสู่และก็ดูแลลูกหลานอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึงถือว่าเป็นบุญวาสนาของลูกของหลานเมื่อนี้ได้มาทำการแสดงในงานอันสำคัญนะครับตุ่มโฮมพี่น้องสายบุญนะครับเป็นเจ้าภาพถวายต้นดอกไม้เงินในเมื่อนี้นะครับ เต็มวงเต็มโชว์ของหมอลำใจเกินร้อยในช่วง ที่ผ่านมาครับพี่น้องผู้เขามาก่อนก็สิเห็นบรรยากาศของการซ้อม ซ้อมไปนั่หากินไปพร้อมเพราะว่างานนี้ทุกมือตั้งแต่กันยายนฮอดเดือนมิถุนายนกันยายนปีที่ผ่านมาครับถึงเดือนมิถุนายนนะครับแปดเดือนเต็มๆเกือบเก้าเดือนนะครับที่ออกเดินสายรับใส่พี่รับใส่น้องโบได้หยุดพักนะครับก็จังได้หาโอกาสซ้อมเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเพลงอยู่ตลอดอันเป็นสมัยก่อนแต่พอแต่แม่ผ้าเฮ็ดหมอลำนี่ซ้อมเที่ยเดียวหากินได้ตลอดทั้งปีนะครับสมัยใหม่ยุคโซเชียลพี่น้องเห็นดูนะฮะนั่นออกแสดงสดหรือพี่น้องอาจจะติดตามทั้งไลฟ์สดได้เห็นกันบ่อยกับยานพี่น้องเปิดพี่น้องเบื่ออาจารย์ได้ปรับเปลี่ยนการแสดงอยู่ตลอดนะสองเดือนเปลี่ยนเดือนนะครับเพื่อ ตอบแทนพี่น้องในการสนับสนุนนะโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดที่เข้ามาเป็นประจำนะครับหมอลำใจเกินร้อยอยู่สารคามแต่ว่าพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดให้การสนับสนุนแจ้งเกิดให้ตั้งแต่ปีแรกพ่อสอแรกที่ตั้งวงตั้งคณะจนมาหอดทุกมือนี้ก็ยังคงเสียงคงว่าคือเขามารับใส่พี่น้องแต่เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับสิมีการเป็น
ล่ำถวายแล้ว
ล่ำถวายหลวงปู่นะครับท่านคณะกรรมการกำลังมาล่อรับพระเอกนางเอกพี่น้องไปฟ้อนถวายน้ำกันก็ได้เด้อครับเอาศีลเอาธรรมเอาบุญเอากุศลน้ำลูกน้ำหลานหมอลำใจกันลอยพระเอกนางเอกใส่ชุดเพชรออกไปอวดไปฟ้อนถวายหลวงปู่นะครับ ซ่อมไปนั่มนะฮะล่ำไปพร้อมเปลี่ยนการแสดงในพี่น้องได้เห็นแปลกไม่อยู่ตะกอนนะครับ มาฝากผลงานไปกับพี่น้องร้อยเอ็ดนะครับ
เอา
หลายการหลายงาน
ไปหามิกเลย
มาหุ่มมาบึงมาแย่ง
เอาให้พี่อาร์ตเอาให้ใช้
ตลอดโดยเฉพาะทั้งเมืองร้อยเอ็ดของเขานี่ถือว่าเป็นเมืองหมอลำแต่ก่อน
ที่เขาขาย
หมอลำบ่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบคณะ
นี่ไงขากล้องตรงที่เขาขายวัดแชร์
นะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นเขาเอื้อนว่าเขตหมอลำเมืองหมอแคนดินแดนหมอลำนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่บนจักวงเลยพี่น้องนะครับประคับประคอง เวลาขนาดไหนมาทำการแสดงพี่น้องก็ไปเบิ่งไปแง่งมีคนเบิ่งแต่จังสิมีคนจ้างมีคนจ้างแต่จังสิประคับประคองรอเลี้ยงมีทุนมีห้อนเลี้ยง ลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงวงเลี้ยงคณะใดนะครับหลายคณะก็ต้อง หยุดหรือ เศร้าเหตุเศร้าเดินสายด้วยเศรษฐกิจหรือที่ผ่านมาก็เจอโรคระบาดแต่เห็นแต่หมอลำเขาหายไปหลายขนาดเดี๋ยวนี้ในประเทศไทยของเขาเหลือหมอลำบ่ถึงยี่สิบวงนะครับแต่ก่อนนี่ก็เฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดก็หลายกว่าอีกเกินยี่สิบวงแล้วสารคามนี่หลายกว่าห้าสิบวงขอนแก่นก็หลายกว่าห้าสิบวงนะครับรวมๆแล้วแต่ก่อนนี่หมอลำนี่สองสามร้อยวงนะเดี๋ยวนี้ก็ยุบกับพักกันไปหลายวงนะครับแต่หมอลำใจเกินร้อยก็ยังถือว่ามีบุญวาสนาพี่น้องให้ความสงสารนะครับมาบึงมาแย่งให้การให้งานมีเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานในเมตตาให้ คิวงานการแสดงลูกหลานกระดิ่งทุนได้ป้อนมารอเลี้ยงมาสั่งสรรค์ผลงานมาพัฒนาวงได้จากพี่จากน้องจากเจ้าภาพเป็นขึ้นเป็นห้อนให้แล้วก็มาพัฒนาทุกๆระบบปีนี้โดยเฉพาะยิ่งๆพี่น้องผู้ติดตามเป็นแฟนท่านแท้ใจเกินร้อยตั้งแต่ปีแรกก็สิเห็นนะครับคอยคืบคอยคาดมาตั้งแต่วงบ่ทันใหญ่นะครับมาหาแนวใดมันบ่ทันมีคือเพิ่นก็หามาใส่ได้เงินจากพ่อจากแม่แล้วก็เอามาเพิ่มเติมคอยขยับขยายขึ้นจนพ่อสอนนี่ได้รับการยอมรับทั่วประเทศสมาชิกทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังรวมแล้วก็สามร้อยกว่าชีวิตนะครับรถยานพาหนะคาราวานมาทั้งกันวันนี้เฉพาะรถบรรทุกนี่ยี่สิบกว่าคันเนี่ยมาขอเพิงบุญญาบารมีพี่น้องชาวบ้าน หนองยูงของเฮานะครับ ฟังลำสอดแกงบริบอยศิริชัย นะครับกสิล่ำเป็นเรื่องเป็นนิทานให้พี่น้องฟังเป็นตัวละครในลำเรื่องปกติแล้วพี่น้องบางวงกสิบ่ได้เห็นหัวหน้าวงไหนนะโชว์คอนเสิร์ตเรากสิพักแต่ว่ามาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยสิอยู่กับบอยศิริชัยจนสอดแกงเพราะว่าเพิ่นบ่แม่นนักร้องดังบ่แม่นนักร้องแผ่นเสียงแต่ว่ามาทั้งสายหมอลำพอระเบียบวาทศิลป์พอสมจิตบอท่องเพิ่นสั่งให้เป็นหมอลำนะครับตอนนี้ก็ยังลำอยู่ซึ่งก็มีศิลปินดาวรุ่งมาเพิ่มเติมเสริมทัพนะครับผู้เก่าก็ยังอยู่ครบทีมผู้ใหม่ก็มีมากันหลายนะครับแต่ว่าบอยศิริชัยก็ยังเป็นหลักให้ในช่วงของลำเลืองหอดบทหัวกับสิผ้าพี่น้องหัวหอดบทไห้กับสิผ้าพี่น้องไห้หอดบทเป็นตาสั่งกับสิผ้าพี่น้องม้วนน้ำกันจนตลอดสอดแกงมือนี้ยาขิดยาผานะครับหกโมงเช้าจึงไปหนีจากกันอากาศก็กำลังพอดี อีพออีแม่เฮาเนี่ยบ่ฮ้อนบ่หนาวจนเกินไปนะครับบรรยากาศเหมาะกับการฟังร้องฟังลำสถานที่ลานวัดสะอาดสะอ้านนะฮะเป็นพื้นปูนคอนกรีตอย่างดีนะครับเฮาก็รักษาความสะอาดซอยกันเด้ออย่าให้เป็นภาระกรรมการวัดนะฮะซื้อเอาซื้อของซื้อขนมกระต้มมากินพี่น้องกันนะครับซอยเก็บเพราะว่านี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะนะครับขัดแม่นแต่ก่อนนี่ เพิ่นกสิว่าผู้ใดเฮ็ดสกปรกวัดกสิเป็นบาปเป็นกรรมว่าซั่นนะฮะฉะนั้นแล้วพี่น้องมาฟังร้องฟังลำมือนี้นะครับก็เชื่อว่าพี่น้องมาโดยใจเป็นกุศลแล้วก็มาตั้งตนเป็นเจ้าภาพมาเอาบุญนำกันกับเบิ่งกันแย่งนะครับลูกหลาน หลังเวทีคือการเด้อศิลปินเฮาตามธรรมเนียมแล้วหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยมันเศร้าสิมีการเก็บขยะซอยเจ้าภาพนะครับตุ่มหกโมงเช้าพี่น้องสิเก็บซอยลูกหลานก็ได้นะครับน้องๆหางเครื่องก็สิลงไปเก็บขยะนะครับเก็บกันสั่นอยู่ตลอดนะเก็บกันสิอาจจะไม่ได้เก็บจบเจือเพราะว่ากันสิเดินทางไปต่อหรืออื่นทำการแสดงอยู่ ตำบลพระธาตุบางพวนอำเภอ หนองคายนี่เราเป็นบ่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับมืออื่นนะครับแต่ว่ากันสิฮอดกุละรับฮอดตีห้าหกโมงเช้านะครับเก็บขยะกองเป็นเฮ็ดเป็นกองไว้อาจสิบ่ได้เก็บให้มันจบเจือนะครับแล้วว่ากันลูกหลานก็แสดงออกถึงความ ร่วมมือนะครับไปรับใช้กับเฮ็ดแบบนี้นะครับ สามทุ่มโดยประมาณนะครับเวลามาตรฐานในมือนี้คณะกรรมการของเฮาเพิ่นสิมีกิจกรรมนะครับมอบโชคมอบรางวัลให้แก่พี่น้องผู้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับรู้สึกว่าสิเป็นหางบัตรเนาะพี่น้องนะครับกับสิมีของรางวัลมากมายในช่วงตอนเปิดงานสิมีการมอบรางวัลให้พี่ให้น้องนะครับมอบแล้วพี่น้องไปรับอยู่กองด้วยการประสั่นในส่วนของคณะเจ้าภาพในส่วนของหมอลำมือนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะมอบท่อง หนาหาดหนาเวทีวันนี้สามรางวัลนะครับแต่สิ่งนี้การมอบท่องจงประมาณหาทุนพี่น้องภูเขามาหอดแล้วนี่ฟ้าเอ็มร้อยห้าสิบเก็บมาจากบ้านหอบมาจากบ้านก็ดีหรือพี่น้องมาเสือในงานนี่นะครับซื้อเอ็มร้อยห้าสิบเราเอาฟ้าเขียนซื้อทีโยพร้อมหมายเลขโทรศัพท์บีบใส่ในฝาเอ็มร้อยห้าสิบและไป หย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่บูธกิจกรรมบูธสีเหลืองนะครับนี่สัญลักษณ์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ของหันพี่น้องเอาฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปส่งตอนนี้ก็ยังทันนะครับพี่น้องส่งหลายกับพี่สิทธิ์หลายเนาะนะเอามาจากบ้านก็ได้ฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับวันนี้ท่องสามเซมสามรางวัลสิมอบให้พี่น้องโจ๊กกันสดๆนะฮะหน้าเวทีนะครับแล้วก็เจลครีมศรีจันทร์วันนี้มีมาฝากนะครับวันนี้มีมาขายนี่เพราะว่ามาในราคาฝากแป้นครับใจเกินร้อยนะครับ เจลครีมศรีจันทร์นะครับ แบบนี้พี่น้องการันตีถึงคุณภาพนะพี่น้องก็คงสีทราบกันดีนะครับปกติพี่น้องซื้อหาตามร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้าร้านขายเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปพี่น้องสิซื้อในราคาซองละสามสิบเก้าบาทแต่วันนี้สามซองหนึ่งร้อยบาทนะครับเซรั่มศรีจันทร์สี่ซองหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเฉพาะหน้าเวทีวันนี้เท่านั้นนะฮะฉะนั้นพี่น้องนะครับหลังจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงหลังเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องเนาะตากแดดตากลมเกี่ยวเขาบริบำรุงบริดูแลตัวเองพี่น้องนะฮะไปเอาครีมศรีจันทร์นะครับไปดูแลซึ่งบอยศิริชัยเองก็ใส่อยู่นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์บอสแคร์ เฉพาะบัตรแข็งเนาะครับเฉพาะบัตรแข็งนี่เป็นกิจกรรมเยอะทั้งคณะเจ้าภาพเป็นสิ่งขึ้นแบบอธิบายอีกทีนึงครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์บอสแคร์แชมพูใครที่มีปัญหาผมร่วงนะครับผมแห้งเสียนะครับผมขาดการดูแลเจอมลภาวะหรือฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเรียนในผมเส้นเล็กลงบางลงนะครับ ผมที่ปัญหาหนักที่สุดคือผมร่วงร่วงไปร่วงมากว่าล้านสัตว์นะครับคนผู้ดีก็เลยกลายเป็นเสียบุคลิกพี่น้องเฝ้าไปเอาแชมพูบอสแคร์นะครับสามร้อยห้าสิบบาทสามขวดหนึ่งพันบาทสูตรออร์แกนิกไม่ผสมซิลิโคนใช้ไม่ต้องใช้ครีมนวดไม่ต้องใช้ทรีทเมนต์นะครับ สามขวด หนึ่งพัน บาทนะสามขวด หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำวีราสกินของคุณแอนอรดีนะครับครีมอาบน้ำที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระไม่ทำให้ผิว แห้งนะฮะเอแต่ผิวเต่งตึงฉ่ำน้ำอยู่เสมอนะครับไม่เหี่ยวบอยนบอแกบอลไม่นะครับแล้วก็มีวิตามินซีทำให้ผิวขาวใสนะครับผู้ใดรักสวยรักงามใส่ครีมอาบน้ำของแอนอรดีที่สำคัญกลิ่นหอมนะครับติดตัวติดผิวไม่ต้องฉีดน้ำหอมก็ได้นะครับอาบสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นให้แก่ผิวพรรณวันนี้หนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบสามขวด หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็น้องใหม่เลยนะฮะยาสีฟันบอสแคร์นะฮะยาสีฟันบอสแคร์หลอดละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครซื้อสองหลอดวันนี้สามร้อยห้าสิบบาทหลอดเดียว สองร้อยบาทสองหลอดสามร้อยห้าสิบบาทยาสีฟันมีสองสูตรสูตรที่หนึ่งสูตรโอไลใครมีปัญหาปวดฟันเหงือกบวมอยู่เป็นประจำต้องใช้สูตรสมุนไพรสีเขียวเข้มนะครับใช้นิดเดียวเข้าหัวไม่เขียดนะแต่เฮ็ดให้ฟันเขาสะอาดได้แล้วพี่น้องน้ำลายไม่เหม็นบูดตื่นเช้ามามีลมหายใจที่สดชื่นนะครับที่สำคัญโดยเฉพาะสูตรที่สองนะฮะสูตรฟลูออไรด์ทำให้ฟันขาวขจัดคราบหินปูนนะครับขจัดคราบกาแฟฟันเหลืองเกิดจากกาแฟเกิดจากการดูดบุหรี่ต้องใช้สูตรฟลูออไรด์นะฮะหนึ่งหลอดสองร้อย สองหลอดสามร้อยห้าสิบซื้อไปทั้งสองสูตรคละกันก็ได้นะครับหนึ่งหลอดสองร้อย สองหลอดสามร้อยห้าสิบบาทนะครับวันนี้พิเศษเลยนะครับพบกับศิลปินน้องอาร์ตอาตชัยน้องไส้ของคุณแอนอรดีในบริการพี่น้องอยู่ที่บูธกิจกรรมของบอสแคร์นะครับแล้วก็น้องคณิงศิริการหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องสามารถไปถ่ายรูปเป็นเซลฟี่เป็นที่ระลึกได้และก็รับจากมือของน้องอาร์ตแล้วก็น้องคณิงเลยนะครับแล้ววันนี้มี gift set มาด้วยใครจะซื้อเป็นเซตก็ได้ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกแล้วก็ได้ของดีไปใช้ซื้อฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับครับช่วงนี้นะครับพบกับน้อง อาร์ตอาตชัยแล้วก็คณิงศิริการที่บูธกิจกรรมบอสแคร์ครับ
ไล่ไม่เราก็ไปนั่นนั่นนะ
จานเดี๋ยวไม่เขาใส่ได้บ่อยู่หม่องเขาสิไปรำถวาย
จบเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยไล่นี่ย่างไปเลย
น้องทันไรไหมนะหรือเฮ็ดเป็นคลิปก็ได้ ครับขอบ
ถ้าไม่เขาใส่
ขอบพระคุณพี่น้องที่กดแชร์กดไลค์แล้วเจอกันในกลุ่มนะวันนี้จะไลฟ์แถมนะไลฟ์ผ่านโทรศัพท์นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับฝากแอดมินน้องทัดไปน้ำในเด้อครับสามารถแนะนำได้นะครับแต่ว่าขออนุญาตอธิบายอันพี่น้องที่ว่าไกลเนาะมือไลฟ์โทรศัพท์บางมือคือพี่น้องแบบเต็มหน้าห้างนั่นเสียน้องทัดไปไล่คือพอโทรศัพท์มันซูมได้ไม่ไกลเข้าสิไปยืนอยู่หน้าเวทีมันก็เคียงเพิ่น นะครับมันก็เคียงผู้ชมอยู่ทั้งหน้าเดี๋ยวเพิ่นก็สิตำหนินะครับมันก็ดูไม่เหมาะสมอาจสิไล่แบบ อาจสิเบิ่งบ่ได้ชัดเจนนะครับแต่ก็ตามความสามารถของโทรศัพท์เนาะพี่น้องแต่ว่าวันที่แปดแล้วก็สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับตามโปรแกรมของเดือนนี้จะได้ เบิ่งแบบชัดๆกันทั้งภาพและเสียงนะครับเป็นไลฟ์ใหญ่